สวัสดีครับ ครับวันนี้จะมาสาธิต วิธีแก้ปัญหานะครับ ปั๊มน้ำ ตัดบ่อยนะครับ หลายๆท่านอาจจะเจอปัญหานี้นะครับเวลาเรากดชักโครกหรือว่าเปิดก๊อก ปั๊มน้ำจะ ตัดบ่อยนะครับเปิดตัดเปิดตัดแบบนี้นะครับ สาเหตุเนื่องจากว่าแรงดันน้ำที่ตั้งมากับปั๊ม เมื่อถึงขีด ที่ตั้งมานะครับ ปั๊มก็จะตัดอัตโนมัตินะครับทีนี้เรามาดูวิธีการแก้ไขนะครับตรงนี้ นะครับ ตรงนี้ จะมี หัวปั๊มอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็มาปรับ การทำงาน ของปั๊มนะครับ ผมจะปิดไว้ก่อนนะครับ ผมจะปิดน้ำไว้ก่อน แล้วก็คันตัวนี้ออกมานะครับจะมีตัว วัดแรงดันน้ำนะครับก็จะมี ตัวสกรู ที่อยู่ตรงนี้นะครับ จะมีเครื่องหมายบวกกับลบ ถ้าหมุน ไปทางซ้ายก็เพิ่มแรงดันน้ำนะครับ หมายความว่าแรงดันน้ำสูงขึ้นนะครับปั๊มถึงจะตัดนะครับ ถ้าหมุนไปทาง ขวามือ ก็หมายความว่าแรงดันน้ำ ต่ำลง นะครับเดี๋ยวเราจะมาปรับกันหมุนเพิ่มนะครับ ใช้ไขควงแฉกนะครับหมุนไปเลยนะครับ หมุนไปทางซ้ายมือนะครับ สักครู่หนึ่งเดี๋ยวผม หยุดไว้สักครู่หนึ่งนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวใช้อีกมือหนึ่งจับ เนี่ยครับหมุนไปเลยเราจะได้แรงดันน้ำเท่าไหร่นะครับ ของผมก็ หมุนเพิ่มสัก2 รอบนะครับ เนี่ยประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาลองดู ลองเปิดวาล์วน้ำดูนะครับ ว่าแรงดันน้ำจะตัดบ่อยเหมือนเดิมไหมนะครับเปิดวาล์วน้ำตรงนี้นะครับ เนี่ย น้ำไม่ตัดแล้วนะครับ น้ำไม่ตัดแล้ว แต่ว่าจะตัดห่างขึ้นนะครับ แรงดันน้ำถ้าเรายังไม่พอใจ เราก็ปรับเพิ่มอีกได้นะครับ เนี่ย ปรับเพิ่ม แรงดันน้ำอีกได้นะครับผมยังไม่พอใจนะผมจะให้มัน ไม่ให้มันตัดบ่อยนะครับปิดวาล์วน้ำไปก่อนนะครับ จะหมุนเพิ่มไปอีกสัก2 รอบนะครับ หนึ่ง สอง สองรอบนะครับ ทีนี้ลองมาเปิด น้ำดูนะครับ ไม่ตัดแล้ว นะครับ แรงดันน้ำดัน ไม่ตัดบ่อยแล้วนะครับนะถือว่าเป็นอันสำเร็จพอเราปิดวาล์วน้ำปุ๊บ น้ำก็จะตัดนะครับเนี่ยน้ำไม่ตัดบ่อยแล้ว โอเค นะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับสำหรับท่านใดสนใจอยากสั่งซื้อปั๊มน้ำผมก็จะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ